ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มแจก gem และสัตว์ยักษ์ฟรีใน map ของ pet simulator x นะครับผมวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆเลยนะครับผมทำการนะครับคอมเมนต์ชื่อตัวเองนะครับในเว็บไซต์ของ bloxth นะครับผมและคุณจะมีโอกาสได้รับนะครับ point ฟรีในเว็บไซต์แล้วก็ให้คุณไปซื้อ gem ซื้อสัตว์ยักษ์ก็เรื่องของคุณเลยนะครับผม และใครอยากได้เพชรหรือว่าใครอยากได้สัตว์ยักษ์ก่อนที่ ผมจะแจกนะครับผมก็ไปดูวิธีการซื้อกันเลย เว็บ bloxth นะครับก็จะมีบริการนะครับขาย Robux นะครับขาย ID Roblox จำหน่ายสัตว์ยักษ์แล้วก็เพชรใน map เพชรเอ็กนะครับราคาแบบ rate โคตรถูกส่งโคตรไวนะครับผมสัตว์ยักษ์เนี่ยนะครับกับเพชรนะครับก็แบบ rate ถูกมากแล้วก็ส่งเนี่ยก็ไม่ถึง 10 นาทีก็คือเรารับที่เมลได้เลยนะครับราคาถูกมาก มีกดผลกด game pass map Blox Fruits นะครับผมแล้วก็ขาย ID รหัส Roblox อย่างนี้เลยนะครับก็จะเป็นไก่ตันนะครับผมก็ rate 1.9 นะครับตีไปเป็น 1.9 เนาะนะครับขั้นต่ำ10 billion นะครับมี 10 billion ถึง1 trillion เลยนะครับผมวิธีการเติมเงินก็ง่ายมากๆเลยนะครับผม ผมเติมมาเรียบร้อยนะครับ 20 บาทสำหรับการเติม เพชร10 billion นะครับผมแล้วก็นะครับมีช่องการเติมเงินก็คือ TrueMoney Wallet Gift แล้วก็เป็นอังเปาอะไรครับแล้วก็เป็นสลิปนะครับก็คือพร้อมเพย์นะครับผมสามารถโอนเงินแล้วก็แนบสลิปตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เงินไปแล้วก็เติมเงินแบบนี้ได้เลยนะครับผมทำการ เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมนะครับผมอย่างนี้แล้วก็ทำการใส่ชื่อนะครับผมก็ใส่ชื่อในเกมไปเนาะนะครับผมผมใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการ ถ้าเป็นสัตว์นะครับผมก็ดูให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าบางทีเราอาจจะไปเผลอกดอันเนี้ย exclusive นะฮะ ก็แบบreject นะครับผมโอเคนะครับ ถูกแล้วใช่ไหมนะครับ อย่างนี้แล้วก็ทำการชำระเงินไปเลยนะครับ แล้วก็ยืนยันไปเลยนะครับ ผมอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูในเกมเลยนะครับ ว่าเพจเข้าหรือยังนะครับผม โหทุกคนไวมากเลยนะครับ นี่นะครับเข้าละ10 billion นะครับผมใช้เวลาในการส่งไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ทุกคนก็คือกดใส่ชื่อก็คือชำระเงินเรียบร้อยก็คือเข้าทันทีนะครับ ผมกดเคลมเลยนะว่าได้จริงนะครับ นี่ได้เรียบร้อยนะครับ ผมหลังจากที่ผมทำการสอนซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเห็นได้ว่ามันส่งเร็วมากเลยนะครับ ผมส่งเร็วไม่พอนะของราคาโคตรถูกนะครับ ผมแล้วก็ รอรับได้เลยนะครับ แต่ว่าจะมีโอกาสได้แค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ผมสำหรับคนที่คอมเมนต์มาเรียบร้อยนะผมจะสุ่มทำการ add point ไปให้นะครับผมจากนั้นคุณจะเอา point ไปทำอะไร ไปซื้อสัตว์ยักษ์ไปซื้อไก่ตัน Blox Fruits ไปซื้อ gem ไปซื้ออะไรก็เรื่องของคุณเลยนะครับผม ก็เว็บไซต์ดีๆอย่างนี้นะครับ ลิงก์Discord เว็บไซต์แล้วก็เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม